ทุกความรักเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ และบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ก็อาจกลายเป็นเรื่องจริงได้ โดยพลังของหัวใจ Dating Game เดทเกมนี้ต้องได้ใจนาย เกิดจากความฝันที่อยากสร้าง Thai-Japanese Collaboration ที่ไม่เหมือนใคร แรงบันดาลใจจากเกมจีบหนุ่มยอดฮิต ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นซีรีส์ที่ผสมผสานเสน่ห์แบบไทย และความละเมียดละไมแบบญี่ปุ่นอย่างลงตัว นี่คือซีรีส์ที่ไม่เพียงเล่าเรื่องความรัก แต่ยังเป็นสะพานแห่งมิตรภาพไทยญี่ปุ่น ถ่ายทอดผ่านนักแสดงระดับท็อปที่แฟนๆ รอคอย ตั้งแต่ EP 1 ซีรีส์เรื่องนี้สร้างปรากฏการณ์ขึ้นอันดับ 1 Worldwide Trend และ Japan Trend บน X ทุกสัปดาห์ พร้อมทั้งขึ้นเป็นคอนเทนต์อันดับ 1 บน Lemino แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของญี่ปุ่นต่อเนื่องทุกสัปดาห์ DatingGameTheSeries ไม่ได้แค่ฮือฮาบนหน้าจอ แต่ยังกลายเป็น Talk of the Town ทั้งในไทยและญี่ปุ่น ตั้งแต่ป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ใจกลางชิบูย่าและโอซาก้า ไปจนถึงป้ายทางด่วนในกรุงเทพ ปกนิตยสารดัง และสื่อโฆษณาในรถไฟ ร้านหนังสือ และบิลบอร์ดทั่วญี่ปุ่น และเพื่อเติมเต็มประสบการณ์ ยังมีเพลงประกอบสุดพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบนั้นแบบนี้โดย Polycat
นั้นเธอจะคิดอย่างไร ทำแบบนี้คิดไปไกลหรือยัง
เพลง Best Girlfriend โดยยูกะจัง
รู้愛してるよ I love you so ไม่ว่าจะต้องเจออะไร
เพลงคิดถึงอยู่เลยโดย Nice CNX
คิดถึงเรื่องต่างๆ ฝากไปว่าฉันยังคิดถึงแต่เธอ ยังคิดถึงอยู่เลย
และ Cover Version โดย Fluke_Natouch ที่สร้างความรู้สึกสุดอิน พาแฟนๆ ฟังวนไม่หยุด ซีรีส์นี้เล่าเรื่องความรัก มิตรภาพ การฝ่าฟันภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ ผ่านฮิวและจุนจิ ที่ต้องพิสูจน์หัวใจ และเบกับพัทที่ต้องเรียนรู้การเปิดใจและการให้อภัย ทุกเรื่องราวสะท้อนว่าความรักแท้เกิดขึ้นได้ เมื่อเราก้าวข้ามข้อจำกัด ไม่ว่าจะแตกต่างกันด้วยภาษา เชื้อชาติ ตำแหน่ง หรือแม้แต่โลกจริงกับโลกเสมือน ความสำเร็จของ Dating Game จึงไม่ใช่แค่ซีรีส์ แต่คือปรากฏการณ์ข้ามพรมแดน ที่คว้ารางวัล Thailand Japan Friendship Honorary Award พร้อมศักยภาพต่อยอดในตลาดโลก Dating Game เดทเกมนี้ต้องได้ใจนาย ไม่ใช่แค่ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ แต่มันคือการเดินทางที่เราและแฟนๆ ได้ร่วมสร้างความทรงจำไปด้วยกัน และวันนี้เราเดินทางมาถึง The Lasting Love EP ตอนจบที่จะอยู่ในหัวใจผู้ชมตลอดไป ด้วยความขอบคุณถึงทุกๆคนที่มีส่วนร่วมกับความประทับใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้